สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ เราอยู่ที่เกาะ บุหลุนดอน นะครับ โครงการขยายผลการเข้าถึงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เกาะบุหลุนดอนก็ จะตั้งกลุ่มนะครับ ภายใต้ชื่อกลุ่มพลังงานทดแทนและการออมบ้านเกาะบุหลุนดอน ตอนนี้ก็ดำเนินงานมาได้ สิบหก เดือนแล้วนะครับ เกือบสองปีแล้ว วันนี้เนี่ยเรา นะครับกระทรวงพลังงานร่วมกับ องค์กรรีชาร์จเนี่ยก็ มาลงที่เกาะบุหลุนดอนเนี่ย ครั้งที่แปดแล้วครับ เพื่อที่จะมา ทำกิจกรรมขยายผล นะครับ เปิดรับสมาชิกใหม่ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมทั้งเบเนดิกนะครับ คุณทนายกับทีมช่างชุมชนเนี่ยก็ กำลังจัดชุดโซล่าโฮม นะครับ เพื่อที่จะไปติดตั้งให้กับ สมาชิกนะฮะ มีหลายชุดเลยครับ หนึ่งชุดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชุดนะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับ หนึ่งหลังเนี่ย ก็จะมีแผงนะครับ โซล่าห้าสิบวัตต์นะครับ มีหลอดไฟนะครับ หลอดทูบ หลอดยาว หลอดโคมนะครับ อีกสอง มีหลอดสามหลอดนะครับ เป็น สิบสอง โวลต์ สี่ร้อย ลูเมนนะครับ และนี่ก็คือกล่องแบตเตอรี่ ซึ่งเรา จะมีระบบเติมเงินนะครับ
อ๋อ
เป็นการกดรหัสนะครับ สเปคของ กล่องนี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Ignite หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Ignite หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย ก็จะ ตามสเปคนะครับ เป็น สิบสองจุดแปด โวลต์ นะครับ สิบเอ็ด จุดสี่ แอมป์อาวร์ นะฮะ นี่ก็คือสเปคนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ในเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเก้า วัตต์อาวร์นะครับ ก็ใช้กับ แผงโซล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ <coughs> ซึ่งชุดนี้เนี่ย ก็จะสามารถ ใช้กับ ทีวีนะครับ สิบสอง โวลต์ แล้วก็พัดลม นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจัดชุด พอจัดชุดเสร็จเนี่ย เราก็จะ ให้ช่างชุมชนเนี่ย นำระบบเนี่ยนะครับ ไปติดตั้ง ที่ บ้านสมาชิก โดยสมาชิกก็จะต้องจ่ายค่าติดตั้งด้วยนะครับ หนึ่งหลังก็จะประมาณ สี่ร้อย บาท อ่า บวกค่าจูนทีวีอีกเท่าไหร่นะครับท่านนาย
เออแพง
Tengok dah makan.
บวกค่าจูนทีวีอีกประมาณ ค่าจูนทีวีเท่าไหร่นะ ค่าจูนทีวี
ค่าจูนทีวีมันจะมันจะเริ่ม
หนึ่งร้อยใช่ไหม
มันจะอ่าค่าจูนทีวีมันหนึ่งร้อยบาท
อ่าโอเค ก็ประมาณ บ้านที่มีทีวีนะครับ ก็จะมีค่าช่างเนี่ยประมาณอ่าห้าร้อยบาทนะครับ ในการติดตั้ง นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เพื่อสร้าง ความสะดวกในการติดตั้งก็เป็นระบบ plug and play นะฮะ มีการเข้าสายไว้เรียบร้อยแล้ว พอติดตั้งแผงวางสายก็ เสียบอย่างเดียวครับ เข้าไปในแจ็คนะครับเนี่ยครับ เป็น plug and play เป็น plug and play ทั้งหมดนะครับ ก็นี่ก็เป็นกิจกรรมขยายผลนะครับ จากผลกำไรสะสมของกลุ่มนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนทุนหมุนเวียนนะครับ เพื่อขยายกิจการจาก องค์กรธุรกิจเพื่อสังคมรีชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำ รหัสประจำกล่องนะครับ รหัสสมาชิก ก็เดี๋ยวช่วงติดตั้งถ้ามีเวลาเราก็จะพาไปชมสักหลังหนึ่งนะครับ <laughs>